ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีความท้าทายราชันอสูรความท้าทายที่มาพร้อมบัตรทองคำประจำเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ในบัตรทองคำนะครับจะมี skin ราชันอสูรท่านใดที่จะเติมอย่าลืมใช้โค้ดแก้วก้าครับขอบคุณมากๆเลยครับโดยวันนี้เนี่ยแก้วจะสอนแบบพิเศษหน่อยนะครับแก้วจะสอนตีแบบจะเต็มเลยนะครับตอนต้นเนี่ยแก้วจะเริ่มสอนครับว่าจะลงทหารยังไงจะเข้ายังไงเพื่อที่คุณผู้ชมทุกท่านครับสามารถที่จะเรียนรู้และเอาไปซ้อมเอาไปตีจริงได้นะครับเพราะว่าความท้าทายนี้นะครับบอกได้เลยว่ายากยากจริงก็ต้องลงให้เป๊ะแล้วก็ต้องลงให้ทันเวลาด้วยนั่นเองเดี๋ยวแก้วจะสอนเลยครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เซียนแล้วเก่งแล้วนะครับสามารถที่จะกรอข้ามไปได้เลยครับแก้วจะขึ้นเวลาไว้ให้นาทีที่เห็นนะครับคือนาทีที่คุณผู้ชมจากกอไปแล้วก็เป็นนาทีที่แก้วจริงๆนั่นเอง สำหรับบ้านที่เจอนะครับเราจะเจอบ้าน15 1ดาวนะครับแล้วก็เราจะเจอบ้านที่ออกแบบโดยคุณเล็กน้อยครับเป็นคนทำคลิปนะครับ ของ Clash of Clans นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันครับโดยด้านขวานะครับจะมีซามอนะนะครับแล้วก็เพียบเลยนะครับประมาณ5ต้นเนาะแล้วก็ด้านบนนะครับมีควีนด้านซ้ายนะครับมีทางฝั่งของราชันอสูรครับที่อยู่ด้านซ้ายแล้วก็จะมีสารวาเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันโดยฐานที่เราได้นะครับเราจะได้เป็นธนู2ตัวครับแล้วก็ก๊อบบิน7รับรวงครับ7ตัวมาสามารถที่จะล่องหนได้นะครับเป็นอะไรที่ดีเลยครับแล้วก็จะมีซุปเปอร์ระเบิดครับมียักษ์ใหญ่ไฟฟ้าครับนี่ก็ดีครับสามารถที่จะโจมตีโครงกระดูกได้ดีนะครับแล้วก็รวมถึงฐานแคนครับโจมตีได้ดีเลยแล้วก็จะมีทางฝั่งของ นักล่าค่าหัวครับรวมทั้งเราได้ขึ้นจักรนะครับมาเป็นสว่านจอจู่โจมครับสว่านเนี่ยของดีเลยนะครับเพราะเวลาที่มันไปชนกับทางฝั่งของเสาอาวุธนะครับอย่างเช่นเสาละวานะครับมันจะสตันนะครับทำให้อาวุธไม่ทำงานเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ในสว่านครับจะมีฐานแคนเป็นโกเลมแข็ง3ตัวนะครับก็ถือว่าเด็ดเลยแล้วก็จะมีคิงควีนบอเดนเจนครับส่วนควีนเนี่ยเราจะได้เลเวล85นะครับเป็นเลเวลตันเลยแล้วก็คิงบอเดนเจนครับเราจะได้เลเวล20นั่นเองแล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับเราจะได้2อย่างครับก็จะเป็นน้ำยาล่องหน3ขวดครับถือว่าใช้ได้ดีเลยครับมันจะล่องหนเป็นระยะเวลา 4.5 วินาทีครับเดี๋ยวแก้วจะไปสอนเล่นกันแล้วก็เราจะได้น้ำยาโครงกระดูกครับที่เอามาใช้ดึงความสนใจของอาวุธที่โจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองอย่างเช่นสารวาและสมนานะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับก่อนอื่นเลย เราจะต้องเลือกไปที่ก๊อปปี้รับลงก่อนเลยครับแล้วก็มาด้านบนเลยครับตรงด้านบนตรงใกล้ๆบ้านครับแล้วก็ปราสาทแคนเนี่ยจะมีช่องว่างครับที่เราสามารถที่จะลงฐานลงไปได้ครับการลงทหารเราจะปล่อยก๊อปปี้รับลวงครับลงไป1ตัวเพื่อที่จะทำการเปิดกับดักการทำงานของกับดักนั่นเองโดยเราจะปล่อยลงไปในร่องครับมันจะมีร่องอยู่ครับเราจะปล่อยลงไปตรงนี้ด้านบนหน่อยเนาะถ้าชมไม่ชวนครับสามารถที่จะซูมเข้าไปลึกๆได้เลยครับแล้วก็แตะลงไปตรงนี้เลยแก้วปล่อยไป1ตัวครับมันก็จะเปิดการทำงานของระเบิดยักษ์และกับดักทอร์นาโดจากนั้นครับเราจะลงไปด้านล่างกัน ก็จะลงมาด้านล่างครับตรงนี้นะครับจะมีเสาละวานครับแล้วก็จะมีกระต๊อบช่างก่อสร้างครับเราจะปล่อยน้ำยาโครงกระดูกครับลงไปโจมตีโดยเราจะปล่อยลงไปในกระต๊อบช่างก่อสร้างครับที่อยู่ในกำแพง2ขวดครับปล่อยลงไปแล้วก็ปล่อยไปหน้าเสาละวานครับ2ขวดเลยสรุปว่าเราจะปล่อยลงไปทั้งหมด4ขวดครับและบริเวณด้านล่างจะพังลงไปจากการโจมตีนั่นเองก็จะเข้าไปครับแล้วก็จะโจมตีได้ โดยทางฝั่งของโครงกระดูกครับก็จะออกมาแล้วก็จะโจมตีสิ่งก่อสร้างทำให้เรานะครับสามารถที่จะตัดทางได้ดีเลยอันนี้คือแก้วคำนวณมาแล้วนะครับว่าจุดละ2ขวดเนี่ยโอเคเลยจากนั้นครับเราไปที่บ้านครับโดยเราจะโจมตีบ้านกันต่อครับการโจมตีบ้านเราก็ใช้ก๊อบบี้รับลวงนี่แหละโจมตีการเข้าไปครับเราจะทำการใช้ก๊อบบี้รับลวงลงไป4ตัวครับโดยการปล่อยครับเราจะปล่อยไปที่เดิมตรงจุดด้านมุมด้านบนครับเราจะปล่อยลงไปและนับพร้อมกันครับ1 2 3 4พอก๊อบบี้รับลวงลงไป4ตัวครับเราจะไม่ปล่อยขาดหรือเกินครับเพราะว่าจะเป็นปัญหาของทางเราได้ครับเราจะต้องปล่อย4ตัวมันจะพังบ้านได้ครับพอเราปล่อยลงไป4ตัวให้นับ1 2 3และใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับเพื่อที่จะล่องหนก๊อบบี้รับลวงการปล่อยน้ำยาล่องหนครับจะปล่อยตรงนี้ที่แก้วขึ้นกราฟิกไว้นะครับจุดขาวๆคือตรงนี้เลยครับเราจะปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปมันจะล่องหนก๊อบบี้รับลวงได้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวแก้วตีให้ชมกันครับโดยแก้วจะเข้าไปคุณผู้ชมสามารถที่จะซูมเข้าไปได้นะเราจะปล่อยก๊อปปี้รับลวงลงไปตรงนี้นะครับ1 2 3 4นับ1 2 3ปล่อยน้ำยาล่องหนลงไป ก็จะล่องหนลงไปครับและบ้านก็จะพังลงไปนั่นเอง ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เราโจมตีบ้านได้แล้วนะครับแล้วก็ระเบิดยักษ์จะทำงานครับจากนั้นเราจะปล่อยกอบลินรับลงลงไปต่อครับตอนนี้เราจะปล่อยด้านจุดด้านซ้ายของกรอบนะครับที่ด้านล่างเลยเราจะปล่อยลงไป2ตัวนะครับแล้วก็นับ1 2 3นะครับแล้วก็ทำการใช้น้ำยาล่องหนลงไปที่ตรง เขาเรียกว่าเขา ของปิก้าเนาะตรงจุดนี้เลยนะครับที่ขึ้นกราฟิกไว้ โอเคเราปล่อยลงไป1 2ครับแล้วก็นับ1 2 3ล่องหนลงไป ก็จะทำการโจมตีปราสาทแคนได้นั่นเองและปราสาทแคนพังลงไปนะครับ ธนูจะไม่ออกมาแล้วนั่นเองนี่ก็เป็นวิธีการโจมตีที่แก้วนำมาฝากกันครับคุณผู้ชมซ้อมตรงนี้ก็ได้เลยครับซ้อมโจมตีบ้านก่อนซ้อมโจมตีปราสาทแคนก่อนครับเมื่อผู้ชมชำนาญแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปใน step ต่อไปกัน โอเคแก้วจะทำการโจมตีให้ชมกันครับ step ต่อไปโดยแก้วจะลงให้ชมกันครับว่าถ้าลงแบบไวๆนะครับมันจะเป็นยังไงเราจะทำการใช้ก็ไปรับลวงลงไปนะครับ1ตัวแล้วก็จะปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปนะครับ2 2แล้วก็กลับมาครับทอร์นาโดหยุดหมดแล้วนะครับเราก็ปล่อยก็ไปรับลงลงไป4ตัวนะครับ1 2 3 4นับนะครับ1 2 3ล่องหนลงไป แล้วก็จะใช้ก็ไปรับลงลงไปนะครับเมื่อระเบิดยักษ์มันทำงานครับก็จะพังบ้านได้ระเบิดยักษ์ทำงานครับเราปล่อยก็ไปรับลงลงไปครับแล้วก็นับ1 2 3ปล่อยล่องหนลงไป โอเค ก็จะโจมตีได้นั่นเอง นี่คือ step ของเรานะครับคือขั้นแรกที่เราต้องซ้อมก่อนก็จะประมาณนี้เลยครับจากนั้นครับเราจะปล่อยฐานที่เหลืออยู่ลงไปนะครับโดย คุณผู้ชมต้องดูให้ละเอียดครับเราจะปล่อยทางฝั่งของสว่านลงไปก่อนตรงนี้เนี่ยมันเราแตะเข้าไปนะครับมันจะมีช่องว่างอยู่ครับตรงนี้เราสามารถที่จะปล่อยฐานลงไปได้ที่แก้วขึ้นจุดขาวๆนะครับโดยการปล่อยนะครับเราจะปล่อยสว่านลงไปก่อนตามด้วย ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับแล้วก็ปล่อย King Queen Warden เป็นภาคพื้นดินลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปโอเคเดี๋ยวก็จะไปชมกันครับก็ตาม step เลยนะครับเราปล่อยสว่านลงไปรอแป๊บหนึ่งปล่อยยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าลงไป King Queen Warden เข้าไปครับแล้วก็ใช้น้ำยาโครงกระดูก2ขวดครับไปที่ป้อม X-Bow ไปที่ป้อมด้านบน แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปที่เสามรณะเลยครับแล้วก็ปล่อยเจลงไปเราใช้ skill คัมภีร์มาตักโบเดนเลย แล้วก็จะ stun ไปที่เสามรณะได้นั่นเองก็จะเข้าไปครับแล้วก็จะโจมตีได้โอเคทางเราจะขึ้นไปกันครับโดยทางฝั่งของสว่านครับจะขึ้นไปและโจมตีได้ครับคุณชมแก้วลืมปล่อยเนื้อละข้าหัวลงไปครับก็ปล่อยลงไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็การที่คุณชมเล่นครับคุณชมต้องเก็บน้ำยาโครงกระดูกไว้ครับตรงนี้ลงไป2ขวดเลย เพื่อที่จะโจมตีเนาะและเก็บไว้2ขวดครับเอาไว้ลงตอนท้าย โอเคพอเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยโอเคคุณผู้ชมซ้อมตรงนี้ได้เลยครับซ้อมถึงตรงนี้นะแล้วก็เราจะไป step สุดท้ายกันตอนนี้แก้วจะตีจริงให้ชมกันแล้วนะครับ โอเคแก้วกดเข้าไป มาครับเดี๋ยวแก้วจะตีจริงให้ชมกันครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาครับเราจะตีจริงกันเลยโดยการปล่อยครับแก้วจะลงให้ไวที่สุดเลยครับเราจะใช้ก๊อปปี้รับลงลงไปด้านบน1ตัวครับแล้วก็ปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปที่กระต๊อบช่างก่อสร้าง2ขวดปล่อยไปที่เสาลาวา2ขวดครับแล้วก็ไปด้านบน แล้วปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไปครับ1 2 3 4นับนะครับ1 2 3ล่องหนลงไป แล้วก็จะปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะโจมตีปราสาทแคนครับโดยระเบิดยักษ์พังลงไปครับแล้วปล่อย ก๊อปปี้รับลงลงไปครับแล้วก็นับ1 2 3ล่องหนลงไปเลยครับนับไม่ต้องนับช้ามากครับก็นับไวหน่อยก็ได้เนาะเดี๋ยวเราล่องหนไม่ทันนั่นเองโอเคจากนั้นครับเราจะเข้าเราจะปล่อยสว่านลงไป เราปล่อย สว่านยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า King Queen Warden นักล่าค่าหัวปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปครับ2ขวดที่สามวนะ1ขวดครับปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปที่ตรงค่ายกองทัพเลยครับแล้วปล่อยเจลงไป เราใช้ skill คัมภีร์มาจากภูเดนเลย ก็จะขึ้นไปครับแล้วก็ใช้น้ำยาโครงกระดูกครับลงไปตรงนี้2ขวดครับที่สามนะเลยตาที่แล้วแก้วลืมบอกไปครับว่าต้องปล่อยตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะดึงความสนใจนั่นเองโดยสว่านจะเข้าไปครับแล้วก็จะไป stun กับอาวุธนั่นเองก็สามารถที่จะโจมตีได้ดีเลยจากนั้นครับเราเก็บธนูไว้ก่อนเก็บน้ำยาโครงกระดูกไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ครับก็จะเข้าไป คิงจะขึ้นไปครับโดยสว่านและดิกกี้ครับจะ stun ไป เราสามารถที่จะใช้ skill มาเล็กทูดาได้เลยนะครับให้ชมเก็บ skill ชิ่งไว้ก่อนครับถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้เลยนะครับเราจะใช้น้ำยาโครงกระดูกลงไปที่ทางฝั่งของคิงตรงนี้เลย โอเคเราจะเข้าไปครับแล้วก็จะลงไป คิงก็จะมาครับเราปล่อยน้ำยาโครงกระดูกครับไปที่กำแพง2ต้นเลย แล้วก็จะลงไปกันครับพอเราไม่ได้ใช้ทางฝั่งของ skill ชิ่งของเจลงไปนะครับจะทำให้โกแข็งลงมาก่อนครับแล้วก็จะเป็นตัวแทงให้เราดูสิ่งก่อสร้างด้านบนครับว่าโจมตีได้ไหมถ้าไม่ได้โจมตีครับเราจะต้องปล่อยธนูลงไปช่วยเพื่อที่จะเก็บสิ่งก่อสร้างนั่นเองโอเคโกแข็งลงไปด้านล่างครับแล้วก็ทางเราจะลงมาครับตอนนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับถ้ามาได้ขนาดนี้แล้วก็สามารถที่จะโจมตีได้ครับเราใช้ skill ชิ่งของเจ๊ชิ่งไปก็จะชิ่งโดนเสาลาวานั่นเอง สิ่งก่อสร้างด้านบนครับพังลงไปหมดแล้ว ฉะนั้นเราสามารถที่จะปล่อยธนูลงไปด้านซ้ายได้ครับแล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปถ้าสิ่งก่อสร้างด้านบนของคุณผู้ชมเหลืออยู่ครับอาจจะเป็น โรงงาน อาคมมืดครับก็สามารถที่จะปล่อยทางฝั่งธนูลงไปได้นะครับแต่มันจะมีกับดักอยู่นะเป็นธนูโดนครับให้ปล่อยธนูลงไปตัวเดียวก่อนแล้วก็ปล่อยธนูที่เหลืออยู่ลงไป โอเคเราจะเข้าไปครับแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับก็จะประมาณนี้เลยถ้าผู้ชมดูแล้วมันไวไปนะครับก็สามารถที่จะกรอย้อนกลับไปตอนต้นได้นะครับที่แก้วได้แนะนำเนาะแก้วหวังว่าสิ่งที่แก้วสอนในวันนี้นะครับจะช่วยให้ผู้ชมนะครับสามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ3ดาวได้นะครับแก้วไม่แน่ใจนะครับว่าแก้วทำแบบนี้แล้วชมดูแล้วเข้าใจไหมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับว่า โยชอบให้ทำแบบนี้นะครับที่สอนตีก่อนครับแล้วใครที่เก่งก็สามารถที่จะกอข้ามไปได้เลยเพื่อที่บางท่านครับเพิ่งเล่นเกม Clash of Clans หรือบางท่านครับอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญกับทหารแล้วก็น้ำยาครับจะได้มีแนวทางการโจมตีแต่แน่นอนครับว่ามันใช้เวลาในการดูค่อนข้างนานแต่แกว่ามันก็ดีกว่าเราที่ดูทีเดียวจบแล้วไปตีจริงไม่ได้3ดาวนั่นเองต้องตีจริงหลายๆตานั่นเองก็หวังว่าคลิปนี้จะมีสาระแล้วก็ช่วยผู้ชมโจมตีได้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
Are the best of the best. We will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.